เจ๊มอย108จัดหนักฟาดแรงมนุษย์ป้า หลังแซะแอฟนนกุล ดูไม่เหมาะสมกัน อย่าสาระแนความรักคนอื่น ไม่ชอบก็อยู่เฉยๆ โดยในล่าสุดเจ๊มอย108ได้จัดหนักชาวเน็ต ที่ได้แซะแอฟนนกุล ดูไม่เหมาะสมกัน เหมือนลูกกับแม่ หลังจากที่หนุ่มนนกุลโพสต์ภาพคู่กับแอฟ ทักษอร เพื่อโปรโมทละครหารักด้วยใจเธอ ที่ทั้งคู่เล่นด้วยกันและกำลังออนแอร์ในเวลานี้ โดยเจ๊มอย108โพสต์ระบุข้อความเอาไว้ว่า ชาวเน็ตไม่สมกันเลย เหมือนลูกกับแม่เลย กรูสรนสารแน หัดยินดีกับความสุขของคนอื่นบ้าง เกิดมาชาติหน้าจะได้มีคนรัก เขาจะเหมาะสมกันหรือไม่ ไม่ใช่คำถามที่เขาต้องแคร์ เขาเลือกคนที่ชอบมากกว่าคนที่ทุกคนบอกว่าใช่เว้ย ซึ่งภาพที่ทางเจ๊มอยได้เอามาลงนั้น เป็นคอมเมนต์ของมนุษย์ป้าท่านหนึ่ง ที่ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าผู้หญิงไม่สมกันเลย เหมือนลูกกับแม่เลยนั่นเอง ทำเอาชาวเน็ตแห่แสดงความคิดเห็นกันสนั่น อาทิ จริงค่ะคอมเมนต์ก็แรงเกิน ยินดีกับคนอื่นไม่เป็นมั้ง ในใจเชียร์พิธาแต่มันไม่ใช่ก็ควรยินดีกับเขา นนกุลก็น่ารักดี คนละ feel แต่ฮีนใจ เรื่องความรักเป็นเรื่องของคนสองคน น่ารักชอบทั้งคู่มากๆ เชียร์คู่นี้มาตลอด รักทั้งคู่นะคะ ฉันชอบฉันฟิน น่ารักก็ความรัก สวยงามเสมอจ้า น่ารักดีค่ะ ลุ้นข่าวดีค่ะ เป็นต้น